บ้านเงาเสียง คำเตือนที่ถูกเพิกเฉย เสียงจอแจของตลาดนัดกลางคืนในต่างจังหวัด ไม่ได้ทำให้สมาธิของนัทโปรดิวเซอร์และ host หนุ่มไฟแรงแห่งรายการ ล่าท้าผีออนไลน์ไขว้เขวไปจากเป้าหมายของเขาเลยแม้แต่น้อย สายตาคมกริบของเขายังคงจับจ้องไปยังชายชราเจ้าของร้านขายของเก่า ที่กำลังเล่าเรื่องราวด้วยน้ำเสียงแหบพร่า ดวงตาที่ฝ้าฟางตามกาลเวลานั้นฉายแววจริงจังจนน่าขนลุก พ่อหนุ่ม เชื่อลุงเถอะ อย่าไปเลยที่บ้านตระกูลขุนฤทธิ์น่ะ ลุงสมชายชรากล่าว พลางยกมือที่เหี่ยวย่นขึ้นมาทาบอก ที่นั่นมันไม่ใช่แค่บ้านร้างธรรมดา แต่มันเป็นที่ที่คนตายเขาไม่ยอมไปไหน นัดพยักหน้ารับฟัง แต่ในใจกลับเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้น ทำไมหรอครับลุง มีประวัติอะไรน่าสนใจหรอครับ เขาถามพร้อมกับยกสมาร์ทโฟนขึ้นมาทำทีเป็นจดบันทึก แต่ความจริงแล้ว เขากำลังแอบบันทึกเสียงสนทนาทั้งหมด